เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ค่ะน้องๆคะ ถัดมาเราจะมาดูคำถามตรวจสอบความเข้าใจ สองจุดห้า นะคะ ในหน้าที่ แปดสิบ ของหนังสือฟิสิกส์ ม.สี่ เล่มที่หนึ่งกันต่อค่ะ โดยในตอนนี้เราจะมาดูในข้อที่สามกันนะคะ ซึ่งในข้อที่สามนี้นะคะ โจทย์ได้ถามว่าความชันของเส้นตรงที่สัมผัสเส้นกราฟนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลาคือปริมาณใดค่ะ อ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ โจทย์ถามว่าความชันของเส้นตรงที่สัมผัสเส้นกราฟ ความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลาคือปริมาณใด ซึ่งพี่ก็ได้ให้รูปกราฟมาเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเป็นกราฟระหว่างความเร็วกับเวลานะคะ ซึ่งในแนวแกน y นะคะ แนวแกน y เนี่ย เป็นกราฟ เอ่อ เป็น เป็นปริมาณที่บ่งบอกถึงความเร็วนั่นเอง แต่ถ้าในแนวแกน x นะคะ ก็เป็นปริมาณที่บ่งบอกถึงเวลานั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนเราจะไปแปลความหมายของกราฟนี้ เหมือนเดิมค่ะน้องๆ เราลองมาอ่านกราฟนี้กันเล่นๆดูนิดนึงนะคะ ก็คือกราฟนี้นะคะ จะบ่งบอกว่าที่เวลาใดๆเนี่ย วัตถุเนี่ยมีความเร็วเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะคะ น้องจะเห็นว่าที่เวลาศูนย์วินาที ถามว่าวัตถุมีความเร็วเท่าไหร่คะ ถ้าดูจากกราฟ ความเร็วก็จะเป็นลบแปดถูกไหมคะ จะเป็นลบแปดเมตรต่อวินาที และถ้าหากพี่มาสนใจที่เวลาหนึ่งวินาทีล่ะคะ ถามว่าความเร็วเป็นเท่าไหร่เอ่ย ถ้าน้องๆดูน้องจะเห็นว่าเส้นกราฟตัดตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าที่เวลาหนึ่งวินาที วัตถุมีความเร็วเป็นศูนย์เมตรต่อวินาทีค่ะ แต่ถ้าหากพี่มาสนใจที่เวลา สองจุดสาม วินาที ถามว่าที่เวลา สองจุดสาม วินาที วัตถุมีความเร็วเป็นเท่าไหร่คะ ก็จะเห็นว่าตรงกับตรงไหนคะ ตรงกับที่เป็นแกน y ก็คือ สิบ เพราะฉะนั้นความเร็วจึงเป็น สิบ เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในตอนนี้พี่เชื่อว่าน้องๆ น่าจะเข้าใจเกี่ยวกับการอ่านกราฟที่เป็นกราฟของความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลาแล้วนะคะ ซึ่งก่อนจะตอบคำถามในข้อนี้ เราลองมาทวนกันนิดนึงค่ะ โดยในข้อก่อนหน้าเนี่ยพี่ได้สอนไปแล้วใช่ไหมคะ อ่า ก็คือความสัมพันธ์ของกราฟที่เป็นกราฟความเร็วกับเวลา เราลองมาทวนดูนะคะว่าถ้าเป็นกราฟความเร็วกับเวลาพื้นที่ใต้กราฟ จะบ่งบอกอะไรคะน้องๆ พื้นที่ใต้กราฟจะบ่งบอกการกระจัดนั่นเองค่ะ อ่า ถ้าเราสนใจพื้นที่ใต้กราฟนะคะ ก็จะบ่งบอกขนาดของการกระจัดค่ะ ในช่วงเวลาหนึ่งๆที่เราสนใจนั่นเองนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าช่วงพื้นที่ที่เราสนใจเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาไหนนั่นเองค่ะ ตรงนี้ทันนะคะ ถัดมาค่ะ เรารู้ ในเมื่อเรารู้ว่าพื้นที่ใต้กราฟคือขนาดของการกระจัด น้องๆลองคิดดูนะว่าจากตรงนี้เนี่ย เราสามารถที่จะหาความสัมพันธ์อะไร จากกราฟของความเร็วกับเวลาได้อีกไหม เราลองมาดูกันเล่นๆนะคะ ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าพี่สนใจ จุดนี้ค่ะ อ่า เป็นจุดที่ ในรูปนี้เลยนะคะ ที่ได้กำหนดพิกัดไว้นะคะ ก็คือจุดนี้ ซึ่ง เป็นตำแหน่ง ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด นะ ตรงนี้นะ แกน x เป็น ศูนย์จุดแปด แกน y เป็น ลบสอง และจุดนี้นะคะ แกน x เป็น สองจุดสาม แกน y เป็น สิบ นั่นเอง ถูกไหมคะ แล้วถ้าหากเราลองแปลความหมายกันเล่นๆนะ ก็คือเราจะได้ว่าที่เวลา ศูนย์จุดแปด วินาที วัตถุมีความเร็วเป็น ลบสอง เมตรต่อวินาทีค่ะ และจากจุดนี้นะคะ เราจะเห็นว่าที่เวลา สองจุดสาม วินาที วัตถุมีความเร็วเป็น สิบ เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะ ซึ่งจากตรงนี้นะคะ ถามว่าทำให้เรารู้อะไรได้บ้างล่ะ ก็ น้องๆจำความเร่งได้ไหมคะ อ่า งั้นเราลองมาทวนความเร่งกันนิดนึงนะคะ จริงๆเนี่ยพี่ก็ได้ใบ้คำตอบให้กับน้องๆไปแล้ว แต่ว่าเรามาทวนกันนิดนึงค่ะ ค่ะ ความเร่งนะคะน้องๆ ก็คืออะไรเอ่ย ก็คือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลาหนึ่ง ถูกไหมคะ อ่า ความเร่งนะคะ คือความเร็วที่เปลี่ยนแปลง ไปในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่ง จากตรงนี้นะคะ ความเร่งเนี่ยพี่จะใช้เป็นสัญลักษณ์ตัว A นะคะ โดยนะคะเราจะได้ว่าความเร่งเนี่ยก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ มันคือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมคะ เราก็จะมองเป็น เดลต้า V นั่นเองค่ะ ทันนะ หารด้วย เดลต้า T นั่นเอง หรือนั่นก็คือ วี เอฟ ลบ วี ไอ ส่วนด้วย ที เอฟ ลบ ที ไอ ถูกไหมคะ แล้วก็อย่าลืมใส่เครื่องหมายเวกเตอร์เนาะ เพื่อบ่งบอกว่าเป็นปริมาณเวกเตอร์นั่นเอง ตรงนี้ทันนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ พี่เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยน้องก็น่าจะรู้สูตรของตัวความเร่งแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้ทำให้เราได้อะไรมาล่ะ อ่า ถ้าหากใครลองสังเกตดีๆค่ะ น้องๆจะเห็นว่า เดลต้า V ส่วน เดลต้า T คืออะไรเอ่ย พี่ขอเขียนในหน้าถัดไปนะ เดลต้า V ส่วน เดลต้า T นะคะ ก็คือ ลองมาดูจากกราฟก็ได้ค่ะ เดลต้า v คืออะไรคะ เดลต้า v ที่เราสนใจเช่นในจุดนี้นะคะ น้องจะเห็นว่า v คือค่าในแนวแกน y ถูกไหมคะ v คือความเร็ว เป็นค่าในแนวแกน y เพราะฉะนั้นถ้าหากพี่สนใจ เดลต้า v เดลต้า v ก็คือผลต่างในแนวแกน y ถูกไหมคะ หรือผลต่างของความเร็วสองค่านี้ ซึ่งมันก็คืออะไรคะ มันคือช่วงนี้ถูกไหมคะ และและค่าตรงนี้ก็คือ เดลต้า v หรือมันคือ เดลต้า y นั่นเอง อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ พี่ก็จะขอเขียนลองมอง เดลต้า v ตรงนี้เป็น เดลต้า y นะคะ ก็คือผลต่างแนวแกน y ถัดมาพี่มาสนใจ เดลต้า t ค่ะ เดลต้า t คือช่วงไหนคะ เดลต้า t คือช่วงนี้ถูกไหมคะ ซึ่ง เดลต้า t ตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็คือผลต่างในแนวแกน x นั่นเองค่ะ เราจึงได้ว่าในเมื่อ เดลต้า t คือผลต่างในแนวแกน x ตรงนี้น้องเห็นอะไรไหมคะ หลักการเดิมเลยค่ะ น้องๆก็จะเห็นว่าการที่ เดลต้า y ส่วน เดลต้า x เนี่ย เราได้ เดลต้า y ส่วน เดลต้า x มาเนี่ย เราก็จะได้อะไรคะ จะได้ว่า เดลต้า y ส่วน เดลต้า x ก็คือความชันของกราฟนั่นเองค่ะ ถูกไหมคะ มันก็คือความชันของกราฟนั่นเองนะคะ หรือ m นะคะ พี่ย่อเป็นตัว m นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงสามารถที่จะตอบคำถามในข้อนี้ได้แล้วนั่นเองค่ะ ก็คือความชันนะคะของเส้นสัมผัสกราฟนะคะ ก็จะแทนขนาดของความเร่งขณะหนึ่งที่เวลานั้นนั่นเอง ทันนะคะอ่ะแต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้น เราดูตรงนี้นิดหนึ่ง น้องๆจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยถามว่า เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ย พี่ พี่พูดไม่หมดเนาะ จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ย ความชันตรงนี้มันเป็นความชันของอะไรคะ ความชันของจุดสองจุดถูกไหมคะ เป็นความชันของจุดสองจุด เราก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะ ในเมื่อมันเป็นความชันของจุดสองจุดเนี่ย เราจึงได้เป็นความเร่งเฉลี่ย ก็เหมือนกับความเร็วนั่นเอง ทันนะ อ่ะ เขียนตรงนี้ก่อนนิดนึงนะคะว่าความชันของเส้นตรงที่ลากผ่านจุดสองจุด คือขนาดความเร็วเฉลี่ย หรือจริงๆเรามองเป็นตัวความเร็วเฉลี่ยไปเลยก็ได้นะคะ อ่ะ คือความเร็วเฉลี่ย ถูกไหม แต่หลักการเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราอยากรู้แค่จุดใดจุดหนึ่ง อ่ะ แค่จุดใดจุดหนึ่งก็คือเป็นเส้นสัมผัสไปเลย ซึ่งก็เป็น เอ่อ สิ่งที่โจทย์ในข้อนี้ถามเนาะ อ่ะ พี่ตกนิดหนึ่ง สิ่งที่โจทย์ในข้อนี้ถามถามเส้นสัมผัสกราฟใช่ไหมคะ เส้นสัมผัสกราฟก็คล้ายๆหลักการของความเร็วที่พี่สอนไปในข้อที่หนึ่งเลย ถูกไหม ก็เส้นสัมผัสกราฟก็จะเป็นแค่จุดใดจุดหนึ่งที่เราสนใจค่ะ ก็ยกตัวอย่างเช่นในข้อนี้นะคะ สมมุติพี่สนใจที่ ที่จุดนี้แล้วกันนะคะ จุดนี้เลย ที่เวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีค่ะ ก็คือจุดนี้ พี่อยากรู้ว่าความเร่งณจุดนี้เป็นเท่าไหร่ พี่ก็ต้องลากเส้นตรงสัมผัสจุดนี้ ซึ่งบังเอิญค่ะ ในข้อนี้เนี่ยน้องจะเห็นว่ามันโชคดีมากเลย ก็คือ ก็คือยังไงคะ ก็คือเส้นตรงที่เป็นเส้นสัมผัสของจุดนี้เนี่ย ก็คือเส้นตรงเดียวกันกับความเร่งที่ลากผ่านจุดสองจุดนี้ อ่า มันเท่ากันพอดี เพราะด้วยความที่ว่าการเคลื่อนที่ของความเร็วกับเวลาในข้อนี้เป็นเส้นตรง ทำให้เส้นสัมผัสจึงเป็นเส้นเดียวกันกับความชันของเส้นตรงที่ลากผ่านจุดสองจุด แต่ถ้าหากว่าเป็นเส้นโค้งน้องๆก็คิดเหมือนเดิมค่ะ ก็คือถ้าหากเราสนใจเป็นความเร่งเฉลี่ย เราก็ดูแบบจุดสองจุด แต่ถ้าหากเราสนใจแค่เวลาจุดใดจุดหนึ่ง น้องก็ลากความชันที่เป็นเส้นสัมผัสนั่นเอง ทันเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้ข้อสรุปว่า ความชันของเส้นสัมผัสกราฟจะแทนความเร่งขณะหนึ่งที่เวลานั้นนั่นเองค่ะ ทันนะ โอเคเนาะ อ่ะ จากตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราเรียนกราฟมาสองรูปแบบแล้วใช่ไหมคะ คือกราฟเรากราฟที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งกับเวลา และกราฟที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลา งั้นเรามาเขียนสรุปกันนิดนึงนะคะ น้องๆจะได้ไม่งงนะ อ่ะ เขียนสรุปกันนิดนึง สำหรับกราฟนะคะ เอ่อ พี่ขอทำเป็นตารางแล้วกันนะคะ เพื่อให้น้องๆเข้าใจง่ายขึ้น อ่ะ กราฟ ซึ่งถ้าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งกับเวลา แล้วก็จะมีกราฟที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลา จริงๆยังมีอีกหนึ่งกราฟค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ค่อยพูดทีหลังแล้วกันนะคะ อ่า ทีนี้เราจะมาสนใจความชัน แล้วก็พื้นที่ใต้กราฟค่ะ อันนี้คือสรุปให้น้องๆนะคะ ความชันของกราฟตำแหน่งกับเวลาคืออะไรคะ ความชันของกราฟตำแหน่งกับเวลามันเกิดจาก ผลต่างของตำแหน่ง อ่า เขียนทดไว้สั้นๆก็ได้นะคะ เผื่อใครคิดไม่ออกก็ดูจากตรงนี้ก็ได้นะคะ จริงๆพี่ไม่แนะนำให้จำนะคะ อยากให้น้องเข้าใจมากกว่า ก็คือใครคิดไม่ออกพี่แนะนำให้วาดกราฟ แล้วลองดูว่าเป็นผลต่างของอะไรกับอะไร แล้วก็จากนั้นน้องก็ดูว่าเศษส่วนของมันคืออะไร แล้วก็ไปดูว่าเป็น เอ่อ ตรงกับตัวแปรไหนนั่นเอง เช่นอย่างตรงนี้ ความชันเกิดจาก ผลต่างของตำแหน่งส่วนด้วยผลต่างของเวลา ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกถึง ความเร็วนั่นเองค่ะ อ่า หรือเรามองเป็นความเร็วเฉลี่ยนะคะ ทันนะ เราจึงได้ว่าความชันเนี่ยคือความเร็วเฉลี่ย แต่ถ้าหากเราสนใจที่จุดใดจุดหนึ่ง อ่า แค่จุดใดจุดหนึ่ง อันนี้คือกรณี เอ่อ กรณีที่เป็นความเร็วเฉลี่ยเนี่ย ก็คือเป็นของสองจุดนะ แต่ถ้าหากเป็นจุดใดจุดหนึ่ง หรือเรามองเป็นเส้นสัมผัสไปเลยค่ะ ความชันของเส้นสัมผัสนะ ความชันของเส้นสัมผัสก็จะกลายเป็นอะไรคะ ความเร็วที่เป็นขณะใดขณะหนึ่งนั่นเองค่ะ พี่ขอเขียนเป็นความเร็วขณะหนึ่งนะคะ อ่า โอเค ตรงนี้ทันนะ เราก็จะได้มาสองค่า ขึ้นอยู่กับว่าน้องสนใจความชันของกราฟที่เป็นแบบไหน ก็คือถ้าเป็นของจุดสองจุดก็จะเป็นความเร็วเฉลี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ความชันที่ลากผ่านเส้นสัมผัสของกราฟนี้นะคะ ก็คือตำแหน่งกับเวลาก็จะเป็นความเร็วขณะหนึ่ง แต่ตรงนี้นะคะ ไม่มี ไม่มีความสัมพันธ์ของพื้นที่ใต้กราฟนะ ถัดมามาดูกราฟความเร็วกับเวลาค่ะ อ่ะ ความเร็วกับเวลานะคะ พี่ก็ได้สอนไปแล้ว สำหรับกราฟความเร็วกับเวลานะคะ เรามาสนใจพื้นที่ใต้กราฟก่อน มันเกิดจากผลคูณที่เป็นผลคูณของอะไรคะ ความเร็วกับเวลา พื้นที่ใต้กราฟเกิดจากผลคูณถูกไหมคะ ก็ต้องเป็นผลคูณของ ความเร็ว คูณเวลาถูกไหม จริงๆมันก็คือเดลต้า V คูณกับเดลต้า T ถูกไหมคะ ก็จะได้ว่าสิ่งนี้คืออะไรคะ เดลต้า x นั่นเอง หรือว่ามันก็คือการกระจัดนั่นเองค่ะ ทันนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราจึงได้ว่าพื้นที่ใต้กราฟของกรณีกราฟความเร็วกับเวลาคือการกระจัดนั่นเอง โอเคนะ อ่า หรือน้องเขียนโน้ตย่อตรงนี้ไว้ก็ได้นะคะ ว่าความชันเราจะมองเป็นเหมือนเป็นผลหาร แต่พื้นที่ใต้กราฟเรามองเป็นผลคูณถูกไหมคะ ทันนะ อันนี้ก็คือประยุกต์กับทางคณิตศาสตร์นิดนึงนะคะ ถัดมาเราลองมาดูความชันของกราฟระหว่างความเร็วกับเวลาค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือถ้าเราสนใจความชันของกราฟความเร็วกับเวลามันก็คืออะไรคะ เดลต้า V ส่วนเดลต้า T ถูกไหมคะ แล้วถ้าหากพี่สนใจแบบสองจุด ก็จะได้เป็นความเร่งนั่นเองค่ะ เพราะ เดลต้า v ส่วน เดลต้า t คือความเร่งนั่นเอง ซึ่งในที่นี้จะเป็นความเร่งเฉลี่ยนะคะ เพราะผ่านจุดสองจุด แต่ถ้าหากเราสนใจความเร่งขณะหนึ่งนะคะ ความเร่งขณะหนึ่ง อ่ะ ก็ต้องเป็นอะไรคะ ก็ต้องเป็นความชันที่เป็นความชันของเส้นตรงที่ลากผ่านจุดสัมผัสหรือเส้นสัมผัสตรงนั้นนั่นเองนะคะ เป็นเส้นสัมผัสกราฟนั่นเองค่ะ ทันนะ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ได้ความสัมพันธ์มาประมาณนี้นะคะ พี่ก็ได้สรุปให้กับน้องๆตามนี้นะ ซึ่งสรุปของตารางนี้เนี่ยก็คือเกิดจากการที่พี่นำเอ่อคำตอบของคำถามตรวจสอบความเข้าใจ สองจุดห้า มารวมกันนะคะ ก็จะได้มาตามนี้เลยนั่นเองค่ะ โอเคนะ อ่า โอเค งั้นก่อนที่จะไปข้อถัดไปเหมือนเดิมค่ะ เรามาสรุปกันนิดนึงนะคะ ในข้อนี้นะคะ ถามหาว่าความชันของเส้นตรงที่สัมผัสกราฟนะคะ ที่เป็นความสัมพันธ์ของความเร็วกับเวลาคือปริมาณใดค่ะ โดยพี่มีกราฟมาให้นะคะ กราฟนี้นะคะ เป็นกราฟของความเร็วกับเวลาค่ะ ซึ่งกราฟความเร็วนะคะ กับเวลานะคะ น้องจะเห็นว่าในแนวแกน y เนี่ยคือความเร็ว แนวแกน x คือเวลาค่ะ จากนั้นก็มีกราฟมาให้นะคะ กราฟตรงนี้ก็จะบ่งบอกว่าที่เวลาใดๆเนี่ยมีความเร็วเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นที่ศูนย์นะคะ ก็จะมีความเร็วประมาณลบแปด ที่ ศูนย์จุดแปด ก็จะมีความเร็วประมาณลบสองเมตรต่อวินาที หรือที่เวลา สองจุดสาม วินาที มีความเร็วประมาณ สิบ เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ เดิมเนี่ยเรารู้ว่าความสัมพันธ์ของพื้นที่ใต้กราฟนะคะ ของความเร็วกับเวลาเนี่ยบ่งบอกถึงการกระจัดถูกไหมคะ อ่า แต่ว่าในที่นี้เราอยากรู้ความชันถูกไหมอ่ะ พี่ก็มาสอนน้องเกี่ยวกับความเร่งก่อน เรามาทวนความเร่งกัน ความเร่งนะคะ เดิมเนี่ยเรารู้ว่าความเร่งเป็นปริมาณเวกเตอร์ ซึ่งเกิดจากความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลาหนึ่งนั่นเอง จากนั้นนะคะ เราก็จะได้สูตรว่าความเร่งหาได้จากเดลต้า v ส่วนเดลต้า t หรือความเร็วตอนสุดท้ายลบความเร็วตอนเริ่มต้น หารด้วยเวลาตอนสุดท้ายลบด้วยเวลาตอนเริ่มต้นนั่นเองค่ะ ทันนะคะ และเดลต้า v ส่วนเดลต้า t ตรงนี้นะคะ ก็จะบ่งบอกว่าอะไรคะ จะบ่งบอกว่ามันสามารถแปลงเป็นเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ได้นั่นเองค่ะ เพราะว่าความเร็วคือแกน y ถูกไหม เพราะฉะนั้นเดลต้า v ก็เลยเป็นเดลต้า y ค่ะ แล้วก็เอ่อเวลาเนี่ยคือแกน x ถูกไหมคะ ทำให้เดลต้า t นะคะ ก็คือเดลต้า x นั่นเองค่ะ แล้วจากเดลต้าเดลต้า y ส่วนเดลต้า x นะคะ ก็ทำให้เรารู้ว่ามันก็คือความชันของกราฟนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ จากในที่นี้ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามในข้อนี้น้องจะเห็นว่า เอ่อ ถ้าพี่สนใจความชันที่ลากผ่านจุดสองจุดนี้นะคะ มันก็คือเส้นนี้เลย คือเส้นตรงนี้เลยถูกไหมคะ แล้วถามว่าความชันเป็นเท่าไหร่ พี่สนใจ เดลต้า y ส่วน เดลต้า x ตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้ว่า มันก็คือความเร่งเลยนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงได้ว่าความชันของเส้นตรงที่ลากผ่านจุดสองจุดนะคะ ก็คือความความเร่งเฉลี่ย อ่ะ ตรงนี้พี่เขียนผิดนะ แก้เป็นความเร่งนะคะ คือความเร่งเฉลี่ย ซึ่งหลักการเดียวกันค่ะน้องๆ ถ้าหากว่าพี่อยากรู้ว่าความชันของกราฟที่เป็น เอ่อ เป็นเส้นสัมผัสเลยนะคะ ไม่ใช่ผ่านจุดสองจุดแบบนี้ ในข้อนี้เนี่ยยังเป็นจุดสองจุดถูกไหม แต่ถ้าพี่อยากรู้เป็นเส้นสัมผัส เช่น อยากรู้ตรงจุดนี้นะคะ คือที่เวลา หนึ่งจุดห้า วินาที พี่ก็ลากเส้นสัมผัส แต่บังเอิญค่ะ เส้นสัมผัสในข้อนี้เนี่ย มันไปตรงกับอะไรคะ ตรงกับความเร็ว ตรงกับความเร็วถูกไหมคะ ตรงกับ เอ่อ ขอไปค่ะ ตรงกับความเร่งนะคะ เส้นสัมผัสตรงนี้ มันไปตรงกับความเร่งที่เป็นความเร่งที่เกิดจากตัวจุดสองจุด ก็คือความชันจากจุดสองจุดนั่นเอง อีกรอบนึงนะ เมื่อกี้พี่อาจจะพูดงงนิดนึง ก็คือความชันนะคะ ที่ลากผ่านจุดสัมผัสจุดนี้นะคะ ความชันของเส้นสัมผัสของจุดนี้ บังเอิญไปตรงกับความชันของเส้นตรงที่ลากผ่านจุดสองจุดนี้ อ่ะ งงไหม อีกรอบนึง อีกรอบนึงนะคะ ความชันของเส้นสัมผัสของจุดนี้นะคะ ที่เวลาที่ หนึ่งจุดห้า วินาที บังเอิญไปตรงกับความชันที่ลากผ่านจุดที่เวลา ศูนย์จุดแปด วินาทีกับ สองจุดสาม วินาทีนั่นเอง อ่ะ เพราะว่ากราฟนี้มันเป็นเส้นตรง แต่ถ้าหากน้องเจอกราฟที่เป็นเส้นโค้ง คล้ายๆกับตัวอย่างในข้อที่หนึ่ง น้องๆก็จะเห็นว่ามันก็จะแตกต่างกันนั่นเองเนาะ แต่ข้อนี้บังเอิญตรงกันนั่นเอง ตรงนี้ไม่งงนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พี่ก็จะสามารถตอบคำถามข้อนี้ได้แล้วนั่นเองค่ะ ก็คือความชันของเส้นสัมผัสกราฟนะคะ ก็จะแทนอะไรทันทีเลยคะ ก็จะเป็นความเร่งเหมือนกันนั่นเอง ก็คือล้อมาแบบเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นความเร่งเหมือนกัน แต่เป็นความเร่งขณะหนึ่งที่เวลานั้น หรือเป็นความเร่งตรงจุดสัมผัสตรงนั้น ก็คือเป็นเวลาที่เราสนใจณตรงนั้นนั่นเองค่ะ ทันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบในข้อที่สามนะคะ แต่ก่อนจะไปค่ะ พี่ก็ได้สรุปตารางมาให้กับน้องๆนะคะ ก็คือถ้าหากพี่มีกราฟเป็นกราฟตำแหน่งกับเวลา แล้วก็กราฟความเร็วกับเวลา จากนั้นพี่จะสนใจความชัน แล้วก็พื้นที่ใต้กราฟ ซึ่งความชันเราจะมองเป็นผลหาร พื้นที่ใต้กราฟมองเป็นผลคูณ แล้วเราจะมาดูความชันของกราฟตำแหน่งกับเวลาค่ะ เราก็จะได้ว่าความชันที่ลากผ่านจุดสองจุดเนี่ย ก็จะบ่งบอกความเร็วเฉลี่ย แต่ถ้าความเป็นความชันนะคะของเส้นสัมผัสนะคะ ณ จุดใดจุดหนึ่ง ก็จะบ่งบอกความเร็วขณะหนึ่ง ถัดมาค่ะ ถ้าเป็นกราฟความเร็วกับเวลานะคะ ความชันเนี่ยที่ลากผ่านจุดสองจุดก็จะเป็นความเร่งเฉลี่ย เห็นไหมคะว่ามันล้อกันเลยเนาะ เหมือนกันเลย แค่เปลี่ยนตัวแปร แต่ถ้าหากว่าเป็นเส้นสัมผัสล่ะ เป็นความชันของเส้นสัมผัส ก็จะเป็นความเร่งขนาดหนึ่ง อ่า น้องก็จะเห็นว่ามันคล้ายกันอีกนั่นเองค่ะ ถัดมาที่เพิ่มเติมมาอีกนะคะ ก็คือพื้นที่ใต้กราฟ เนื่องจากพื้นที่ใต้กราฟเป็นผลคูณถูกไหมคะ ดังนั้นกราฟของความเร็วกับเวลา เราก็สนใจผลคูณ ก็จะเป็นเดลต้า v คูณเดลต้า t นั่นเอง เราก็จะได้ว่าผลคูณตรงนี้จะบ่งบอกถึงการกระจัดนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น้องก็น่าจะรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ได้มาจากกราฟตำแหน่งเวลา แล้วก็กราฟความเร็วกับเวลาแล้วนั่นเองนะคะ โดยน้องจับหลักให้ได้ว่าความชันหายังไง พื้นที่ใต้กราฟหายังไง แล้วดูว่าผลคูณหรือผลหารตรงนั้นเนี่ยนำไปบ่งบอกตัวแปรอะไรให้กับเรานั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำการบ้านไม่ได้ไม่ต้องเศร้า มาดูความรู้ช่องเรากันนะคะ